สวัสดีค่ะ สาวๆ กลับมาเจอกับบัวอีกแล้ว ห่างหายจากการทำของกินไปนานมากเลยนะคะสำหรับวันนี้บัวจะมาสอนสาวๆทำยาคูลท์ปีโป้ สูตรเข้มข้นที่สุดในสามโลกค่ะ เพราะว่าเราทำเองอยากใส่อะไรเต็มที่ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ เริ่มแรกเลยแน่นอนว่าเราจะต้องมียาคูลค่ะ บัวใช้ถึงสองขวดด้วยกัน ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ สูตรนี้เพราะอ้วนแน่นอน ใส่ปีโป้ลงไปแน่นอนว่าจะต้องเป็นไซส์จัมโบ้สีแดงกับสีม่วงเป็นสีโปรดของบัวเลย ตามด้วยน้ำตาลค่ะ วันนี้บัวก็ใช้น้ำตาลแบบเป็นน้ำตาลเบเกอรี่เนาะ เป็นเกล็ดละเอียดและน้ำแข็งค่ะ พวกนี้ก็ตามใจชอบได้เลย มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็ใส่ยาคูลงไปสองขวดค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็ง ถ้าใครชอบแบบเกล็ดหิมะแนะนำให้ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ น้ำตาลค่ะ บัวใส่ไปหนึ่งช้อนชา เพราะเราใส่น้ำแข็งลงไปเนาะ มันก็จะเจือจางนะคะ เอาล่ะ เข้าเครื่องปั่นเลยค่ะ บัวชอบแบบละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นบัวก็จะปั่นนานนิดนึง ปั่นเสร็จแล้วตามด้วยปีโป้ค่ะ ใครชอบสีไหนก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ คราวนี้เป็นทริคเด็ดละ เพราะใส่ปีโป้ลงไปบัวชอบให้มันหยาบนิดนึงนะ ก็จะปั่นแค่แป๊บเดียวค่ะ เห็นไหม ไม่กี่วิ แล้วก็เทใส่ถ้วย เฮ้ยแกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยาคูลท์ปีโป้ที่เข้มข้นที่สุดในสามโลก อร่อยมากจริงๆ จริงๆ อยากให้ทุกคนลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe ให้บัวด้วยนะคะ มันอร่อยมากจริงๆ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเลย ทำเองเข้มข้นเอง กินเอง อ้วนเอง เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ buablink ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปกินกันดูนะ